ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ประกาศนะครับตามหาตัวตึงเพื่อไทยและนายแบกนางแบกเพื่อไทยทั้งหลายนะครับว่าหายไปไหนกันหมด หรือว่ากลัวหัวหดนะครับขี้หดตดหายกันไปแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าตามที่นะครับคุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณได้ออกมาเปิดเผยนะครับแล้วออกมาเล่าถึงเหตุการณ์ในห้องกรรมาธิการงบประมาณนะครับในห้องกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยที่มีการพิจารณาเรื่องของงบประมาณในการสวนสนาม สามสิบ ล้าน คือหน่วยงานของนะครับทหารเนี่ยนะครับมาขอนะครับงบ สามสิบ ล้านบาทเพื่อจะนะครับใช้ในการเป็นงบประมาณในการทำพิธีสวนสนามนะครับซึ่งแน่นอนครับในห้องกรรมาธิการนะครับก็มีประธานกรรมาธิการเนี่ยเป็นของพรรคเพื่อไทยและคนของพรรคเพื่อไทยแล้วก็มีคนของก้าวไกลนะครับอยู่นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าคุณจิรัฏฐ์เองนะครับก็มีเข้าไปในห้องกรรมาธิการนั้นและก็มีการสอบถามนะครับแล้วก็มีการถามว่าเอ๊ะไอ้งบประมาณสามสิบล้านเนี่ย ครับงบประมาณสามสิบล้านเนี่ยเพื่อจะเอาไปทำจัดพิธีสวนสนามเนี่ยของงบไปเนี่ยเพื่อเป็นนะครับทำการสวนสนามนะครับจัดพิธีสวนสนามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มีการถามว่าเอ๊ะเวลาที่สวนสนามเนี่ยมันก็มีการปฏิญาณตนนะครับต่างๆนานาเนี่ยแล้วปฏิญาณตนเนี่ยทำไม่ได้นะเพราะเกิดทำรัฐประหารอยู่บ่อยๆนะครับก็คือปฏิญาณตนนะนะครับที่ทำที่ทำการปฏิญาณตนนะแล้วทำไม่ได้นะแล้วจะสวนสนามปฏิญาณตนไปเพื่ออะไรนะครับคงไม่ต้องใช้งบหรอกมั้งนะครับทหารนะครับก็ตัวแทนของทหารก็ลุกขึ้นตอบนะครับลุกขึ้นตอบกลางกรรมาธิการเลยนะครับลุกขึ้นตอบกลางกรรมาธิการว่านะครับเราก่อรัฐประหารกับคนชั่วเท่านั้น เราก่อรัฐประหารกับคนชั่วเท่านั้นนะครับคำถามคือถ้าเกิดว่าทหารบอกว่าเขาก่อรัฐประหารกับคนชั่วเท่านั้นแสดงว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคชั่วหรือเปล่าครับคนของพรรคเพื่อไทยเป็นคนชั่วหรือเปล่าครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเองโดนก่อรัฐประหารถึงสองครั้ง ถึงสองครั้งแต่คำถามคือเมื่อก่อนเนี่ยเห็นนะครับถ้าเกิดว่ามีคนมาพูดถึงพรรคยิงพรรคเพื่อไทยอะไรพรรคเพื่อไทยเนี่ยตัวตึงของพรรคเพื่อไทยต่างๆเนี่ยนะครับก็จะออกมานะครับออกมาโอ้โหออกมาฟาดออกมาฟันออกมาแต่งกรใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณดนุพรบุญกันนะครับที่เป็นโฆษกพรรคเพื่อไทยเองก็ออกมาฟัดเด็ดพี่เองก็โอ้โหออกมาไม่ยอมนะครับอดิศรเองก็ออกมาแต่งกรทันทีนะครับแล้วก็นางแบกนายแบกทั้งหลายนี่ก็ออกมาทันทีนะครับแต่วันนี้นะครับครั้งนี้นะครับทหารนะครับตัวแทนของทหารพูดแบบนี้นะครับว่านะครับ เราก่อรัฐประหารกับคนชั่วเท่านั้นคำถามคือตัวตึงพรรคเพื่อไทยต่างๆที่ออกมาปกป้องพรรคเพื่อไทยหายไปไหนกันหมดครับนางแบกนางแบกหายไปไหนกันหมดหายไปอยู่ที่ไหนแล้วหดไปอยู่ในกระดองแล้วนะครับหรือว่าไม่กล้า นะครับหรือว่าไม่กล้าหรือยังไงครับจะสอบถามมากเลยอยากจะรู้มากเลยนี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับไม่เห็นออกมาอะไรเลยไม่เห็นออกมาพูดเลยวันนี้นะครับแสดงว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยคนของพรรคเพื่อไทยยอมรับหรือเปล่าว่าเป็นนะครับพรรคพรรคคนชั่วนะครับนะครับคนพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนชั่วหรือเปล่าครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าวันนี้คุณไม่ได้เป็นพรรคที่ชั่วไม่ได้เป็นคนชั่วก็ต้องออกมาตอบโต้ทหารที่ครับว่าที่ทหารเขาทำรัฐประหารนั้นมันไม่ถูกต้องยังไงมันเป็นยังไงอะไรยังไงแต่วันนี้เงียบกริบไม่กล้าพูดนะครับเจอทหารประกาศศักดาเข้าไปนะครับกลางกรรมาธิการกลางกลางกรรมาธิการเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้แบบกระซิบกระซาบกันไม่ได้แบบโอ้โหคุยกันนะครับประกาศกลางกรรมาธิการเลยว่าวันนี้เราก่อรัฐประหารกับคนชั่วเท่านั้น นะครับอันนี้มันคือแสดงให้เห็นชัดเลยครับว่าวันนี้เขากำลังจะบอกว่านักการเมืองพรรคการเมืองเนี่ยชั่วเขาก็เลยก่อรัฐประหาร คำถามคือชั่วหรือไม่ชั่วผมไม่รู้นะครับชั่วหรือไม่ชั่วเนี่ยผมไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆที่เห็นแบบนี้นะครับแสดงว่าเขากล่าวหาว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับชั่วแล้วถามที่สำคัญคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยโดนนะครับทำรัฐประหารมาสองครั้งนั่นก็คือซุปเปอร์ชั่วหรือเปล่าหรือว่า double ชั่วหรือเปล่านะครับเพราะโดนถึงสองครั้งเลยนะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละครับคือบอกได้เลยครับว่าเอ๊ะทำไมพรรคเพื่อไทยเวลานี่ปุ๊บนะครับกับประชาชนนะครับหรือว่ากับคนทั่วไปโอ้เก่งออกมาโต้จังเลยแต่กับทหารทำไมกลัวหัวหดแบบนี้นะครับก็ต้องนะครับตามหานะครับตามหาตัวตึงพรรคเพื่อไทยทั้งหลายนะครับเช่นนะครับตัวอย่างเช่นคุณดนุพรนะครับคุณ เด็ดพี่นะครับคุณอดิศรโอ้โหที่แต่งกลออกมานักหนานะครับแล้วนางแบกทั้งหลายนะครับที่ออกมาแบกไม่ออกมาแบกกันเลยเลยครับทำไมเงียบเป็นเป่าศาสตร์ครับฝากเอาไว้นะครับอย่าลืมนะครับว่า ทหารบอกแล้วว่าเขารัฐประหารนะครับเขาทำก่อรัฐประหารกับคนชั่วเท่านั้นพรรคเพื่อไทยโดนก่อรัฐประหารสองครั้งนั่นคือดับเบิลชั่วหรือเปล่าครับ ประชาชนอย่างผมติดตามอยู่นะครับเรื่องนี้มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ